ใครที่กำลังหาการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่าหุ้นกู้ ต้องบอกว่าหุ้นปันผลเป็นหนึ่งในคำตอบที่สามารถสร้างผลตอบแทนให้เราได้ดีมากเลยค่ะ วันนี้อยากจะมาแชร์วิธีการสร้างพอร์ตหุ้นปันผลให้ปลอดภัย พอร์ตหุ้นปันผลที่ดีคือพอร์ตหุ้นที่สามารถสร้างปันผลให้เราได้อย่างสม่ำเสมอ แม้ว่าจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจก็ตาม และในเวลาที่เราเห็นตลาดขาลง เราก็จะไม่เกิดความกังวลใจ เพราะว่าพอร์ตนี้สามารถที่จะสร้างปันผลให้เราได้ตลอด เดี๋ยวพอตลาดหุ้นมันเริ่มฟื้นตัวกลับมา เราก็จะเห็นราคาหุ้นที่เราถือฟื้นตัวกลับมาตามด้วย วิธีการคัดเลือกหุ้นเข้าพอร์ตหนึ่งเลย เราควรที่จะลงทุนในหุ้นปันผลในหลากหลายอุตสาหกรรม ลองนึกตามนะคะ ถ้าเราลงหุ้นปันผล 5 ตัว แต่ทั้ง 5 ตัวนี้อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันหมดเลย ในวันที่เกิดอุตสาหกรรมมันเป็นช่วงแย่ของมัน หุ้นทั้ง 5 ตัวที่จะสร้างรายได้ปันผลให้เรา มันก็จะแย่ตามไปด้วย เพราะฉะนั้นเราควรที่จะลงทุนอย่างน้อยๆใน 5 อุตสาหกรรม คำว่า 5 อุตสาหกรรมแปลว่าในเงินทั้งหมด 100% ของเรา เราก็จะมีเงินอยู่ในแต่ละอุตสาหกรรมอย่างละ 20% 20% 20% นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาอุตสาหกรรมหนึ่งแย่ อีกอุตสาหกรรมหนึ่งก็อาจจะดีขึ้นมา เพราะฉะนั้นมันก็เป็นการกระจายความเสี่ยง ไม่ให้มันดีมากหรือมันแย่มากนะคะ เราอยากได้ความมั่นคงปลอดภัยของเงินปันผล ข้อที่ 2 คือการเลือกหุ้นหรือบริษัทที่มีผลประกอบการเติบโตอย่างสม่ำเสมอ เราไม่อยากได้บริษัทที่มีความหวือหวา ปีหนึ่งโตปีหนึ่งแย่ เราอยากจะให้เขาเนี่ยนิ่งๆ แล้วค่อยๆโตของเขาไป บริษัทที่ดีคือบริษัทที่ขายสินค้าหรือบริการที่อยู่ในปัจจัย 4 เพราะว่าเราจะสามารถมั่นใจได้ว่าบริษัทนี้จะมีผลประกอบการที่มั่นคง เพราะเขาขายแต่ของกินของใช้ชีวิตประจำวันของประชาชน ข้อที่ 3 ค่ะในการเลือกหุ้นปันผลที่ดีเราควรเลือกหุ้นที่หนี้สินต่อทุนต่ำ เพราะว่าในยามที่เศรษฐกิจแย่ การมีหนี้สินมันจะเป็นตัวถ่วงการจ่ายปันผลของเรา แทนที่บริษัทเนี่ยพอรายได้ตกลงมาจะสามารถปันผลให้เราได้เลย เขาก็ต้องเอาเงินไปคืนดอกเบี้ยไปคืนเงินกู้ก่อน การที่บริษัทมีหนี้ต่ำๆทำให้เราสบายใจกว่าเวลาที่เกิดเศรษฐกิจมันผันผวน ข้อสุดท้ายค่ะ เราต้องไปดูประวัติการจ่ายเงินย้อนหลัง ว่าเขาสามารถจ่ายได้อย่างสม่ำเสมอไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่มีวิกฤตเศรษฐกิจค่ะ ช่วงนั้นถ้าบริษัทยังสามารถจ่ายปันผลได้สม่ำเสมอ ถือว่าเป็นบริษัทที่เราต้องจับตาดูน่าสนใจลงทุนเลยล่ะค่ะ สำหรับมือใหม่ค่ะ ก็มักจะเกิดคำถามว่า แล้วที่เราคุยกันว่าเฮ้ยอยากได้ปันผล 5% 6% มันคิดยังไง วิธีคิดค่ะ ง่ายๆเลยก็คือให้เราเอาปันผล บางบริษัทอาจจะจ่ายปันผลกลางปีทีนึง ปลายปีทีนึง ให้เราเอามาทั้งก้อนใน 1 ปีนั้นจ่ายปันผลเท่าไหร่ เราก็คูณ100ค่ะ หลังจากนั้นให้หารด้วยราคาทุนที่เราซื้อหุ้นมา เช่นค่ะ เช่นหุ้น ABC จ่ายปันผลปีที่แล้วที่ 6 บาท และเราซื้อหุ้นในราคาต้นทุนที่ 120 บาท เพราะฉะนั้นอัตราปันผลที่เราได้คือ 6 บาทคูณ 100 หารด้วย 120 บาท เท่ากับว่าการลงทุนนี้สร้างผลตอบแทนอัตราปันผลให้เราได้ปีละ 5% ค่ะ เวลาลงทุนหุ้นปันผลค่ะ มันจะมีเครื่องหมายอยู่หนึ่งอันที่สำคัญมากๆ เรียกสั้นๆว่า XD ย่อมาจาก exclude dividend การที่บริษัทออกมาประกาศจ่ายปันผล เขาก็จะมีการบอกเลยว่าปันผลอันนี้เป็นการจ่ายจากผลประกอบการของเดือนไหน ถ้าเราซื้อหุ้นณวันที่มีการประกาศ XD แล้ว เราจะไม่มีสิทธิ์ ได้ปันผล สำหรับปันผลที่ประกาศในรอบนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น บริษัทประกาศที่จะจ่ายปันผลออกมา 1 บาทสำหรับผลประกอบการ 6 เดือนแรกของปี และประกาศว่าจะขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ 15 มีนาคม ถ้าเราซื้อหุ้นในวันที่ 15 มีนาคมเลย เราจะไม่มีสิทธิ์ได้ปันผล ของงวด 6 เดือนแรกที่เขาเพิ่งประกาศนี้ ถ้าอยากจะได้ปันผลสำหรับงวดนั้นเราต้องซื้อก่อนวัน XD คือวันที่ 14 มีนาคมค่ะ คำถามถัดมามันก็เลยเกิดขึ้นมาว่า ถ้าเราซื้อหุ้นก่อนวัน XD แล้วมาขายในวัน XD เราจะยังได้ปันผลอยู่หรือเปล่านะคะคำตอบก็คือได้ค่ะ เราจะยังมีสิทธิ์ได้ปันผลอยู่ เพราะว่าเขาใช้วัน XD เป็นตัวตัดรอบนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราซื้อก่อนไปแล้วเนี่ยเรายังได้ปันผลอยู่ค่ะ ซึ่งปกติแล้วนับไปจากหลัง XD ประมาณสักเดือนหนึ่งค่ะ เราก็จะเห็นเงินโอนเข้ามาในบัญชีที่เราผูกไว้ค่ะ เราควรจะเก็บหุ้นปันผลช่วงไหนดีนะคะ ปกติแล้วค่ะบริษัทจะประกาศวัน XD ในช่วงเดือน 3 เดือน 4 ในช่วงที่ดีที่สุดที่เราจะซื้อหุ้นปันผลคือการซื้อในช่วงที่ราคาหุ้นยังไม่ขึ้น ก็สัก 1-2 เดือนล่วงหน้าอาจจะซื้อเดือน 1 เดือน 2 แล้วก็ถือไปจนกว่าจะจ่ายปันผล
วิธีการดูว่าในแต่ละเดือนจะมีหุ้นตัวไหนขึ้น XD บ้างค่ะ ให้ไปที่เมนูซ้ายบน แล้วเลือกอันที่มันเป็นหุ้นนะคะ มันจะมีเมนูปฏิทินหลักทรัพย์ค่ะ ให้กดเข้าไปในนี้เลย แล้วเราก็กดตัวกรองที่เป็นประเภทสิทธิประโยชน์ค่ะ เลือกเฉพาะเครื่องหมาย XD อย่างเดียว คราวนี้มันจะโชว์หุ้นที่มีการขึ้นเครื่องหมาย XD ในแต่ละเดือนขึ้นมาให้เราดูค่ะ เราสามารถกดไปดูเดือนถัดไปก็ได้เช่นกันนะคะ กดที่ชื่อหุ้นได้เลยค่ะ เราก็จะรู้ว่าโออิชิจะมีการขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ 9 ธันวาคมค่ะ และเป็นการจ่ายปันผลเงินสด ในนี้ก็จะบอกด้วยว่าวันที่บริษัทจะจ่ายเงินสดปันผลออกมา ก็คือวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ และเงินปันผลที่จ่ายออกมาอยู่ที่ 1 บาท 10 ตังค์ เป็นการจ่ายจากผลประกอบการช่วงเมษาถึงกันยาปี 2565
แล้วเวลาไหนที่เราไม่ควรซื้อหุ้นปันผลบ้าง ช่วงที่ใกล้ๆจะขึ้นเครื่องหมาย XD ค่ะ ช่วง 1 อาทิตย์ก่อน XD หรือ 1-2 วันก่อน XD ในวันที่ใกล้ๆจะขึ้น XD จะมีแต่คนแห่กันเข้าไปซื้อหุ้นตัวนั้นเพื่อจะเอาปันผล ทำให้เราต้องซื้อหุ้นในราคาที่แพงขึ้น ปันผลที่ได้มาค่ะ ถ้าเราไม่ได้จำเป็นต้องเอามาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ดีที่สุดก็คือการเอากลับไปลงทุนต่อค่ะ เป็นการเอาปันผลมาเป็นเงินต้น เพื่อหาปันผลต่อไปเรื่อยๆ จะทำให้เงินต้นของเรา โตได้เร็วขึ้นมากๆค่ะ ถ้าใครอยากจะได้ไอเดียนะคะว่าลงทุนหุ้นปันผลตัวไหนดี เดี๋ยวรออีกนิดนะคะ จะทำออกมาเป็นซีรีส์ให้ว่าหุ้นปันผลตัวไหนน่าสนใจได้ผลตอบแทนดีบ้าง แล้วก็ใครที่มีไอเดียอยากจะให้ทำหุ้นตัวไหนค่ะ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ